ทีมงานของพิทักษ์ธรรมฝากประชาสัมพันธ์มา
ไม่ต้องห่วงยาย
ภายใต้กฎระเบียบสบคโดยเคร่งครัดครับที่สงขลาครับ11 มีนาครับ
อ้าวลูกนี้เดินลุยแล้วขาวผ่อง นี่เสียชูบอกว่า ถ้าอยู่นอกนี้โดนเตะขาเดี้ยงเอาเล่นในเลยนะครับขาวผ่องศักดิ์พินโยน้ำเงินฝ่ายแดงเพชรชวนชมยกนี้ยก3คุณนก
ครึ่งทางครึ่งทางเอาแล้วครับ ของดีบุรีรัมย์ของดีนครศรีธรรมราชเริ่มเดินแล้วครับขาวผ่อง แม่สองยกเหมือนจะดึงเชงอะไรหรือเปล่าเอา เดินเข้าไปเจอศอกงัดเจอศอกสับเอาแล้วครับ คุณหมอคะคุณหมอคะคุณหมออยู่ไหนคะคุณสมิงขาวสับแบบนี้เดี๋ยวได้เรื่องเดี๋ยวได้เรื่องเอามันต้องอย่างนี้ศึกเจ้ามวยไทย อย่าให้เสียยี่ห้อครับเมนูมื้อเที่ยง
อ้าวขาวผ่องน้ำเงินเดินในแล้วแม่แต่ยังตีไม่ชัดขวางขวางเสียบไปดอกหนึ่ง
เริ่มบิดได้แล้วครับทีมเชียร์ของขาวผ่อง ชูทางด่วนกลางมือกลางไม้แล้วล็อกตีแล้วอ้าวหมุนตีหมุนเสียบ ขวางหน้ากากบาทอ้าวยัดด้วยเข่าคุณสมิงขาว
อ้าวเพชรชวนชม
เสียงหน่อยเร็วอ้าว ล็อกแล้วตีได้ไหม วงในเป็นยังไงเกาะแม่แต่งตัวช้าแต่งตัวช้าต้องรีบยกครับรีบยก เดี๋ยวคนรักไม่รอรีบยกรีบยกคุณสมิงขาว
โอ้โหขึ้นรถไม่ทันขึ้นรถไม่ทันไหนแล้วเอากดมากดมากดมา ขาวผ่องขาวผ่องเอาเพชรชวนชมขาวผ่องเอาเพชรชวนชมเอาขาวผ่องคุณนก
โอ้โหตี สะเดวแห้วตีแบบสะเดวแห้วแล้วเอา เป็นมังคุดคัดไปแล้วครับตีดังนครศรีธรรมราชวัดธาตุน้อยลากมาลากมาตีตีไหมตีอีกทีนึงคุณสมิงขาว
เอาอยู่ไม่ยังไม่อยู่เอาโอ้โห
โอ้ย โอ้โหนิ่มไม่นิ่มอยู่ไม่อยู่
ลูกนี้สองแล้ว เอาสองสาม้แล้วเอา
โอ ยเอวอ่อนเอวอ่อนเอวอ่อนเพชรชวนชม นิ่มไม่นิ่มโอ้ยโดนยัดแต่ละดอก ว่า เพิ่งปล่อยของครับ เพิ่งปล่อยของครับทางด้านของขาวผ่อง
เอาแหมระฆังช่วยระฆังหมดยกที่สามไว้ก่อน
ผลงานของวิทยาเพชร40,000ไปบนเวทีกันต่อครับลูกหลานบุรีรัมย์กับนครศรีธรรมราชสู้กันครับ
อ้าวอย่าเพชรชมแดงนะน้ำเงินขาวผ่อง ขาวผ่องคีบแล้วคีบคีบคีบมาคีบมาโยกโยกมาโยกมาโยกมาเอากรรมการโรจนวัฒน์แยกคุณนก
แม่ อยู่ที่เพชรชวนชมแล้วครับจะเสี่ยงจะสับจะต่อยยังไง ขาวผ่องก็ประมาทไม่ได้ครับโดนหมัดซ้ายเหมือนกันโดนศอกซ้ายเอาครับมาแล้วครับช.ห้าพยัคฆ์สั่งลุยแล้วครับชายสุโขทัย หมัดแลกเข่าเข่าแลกศอกคุณสมิงขาว
เอา นายเหรอเอานายน้ำเงิน น้ำเงินขาวผ่องเอาเพชรชวนชมหมัดแม่พอนายนี่แกยอมให้เขาตีทำไมอ่ะอ้าวตีอีกแล้ว อ้าวต้องโต้ทีเอา
ครับ อย่ายอมง่ายๆครับอย่าไปก้มหัวให้ใครครับถ้าไม่ใช่ตั้งตัดโดดเตะเปลืองกำลังครับเอา สติมาปัญญากันแล้วครับฮุกขวาโดนศอกซ้าย มีย่อไปเหมือนกันครับขาวผ่องแล้วครับ ไม่แน่คุณสมิงขาวอะไรก็เป็นไปได้หมดครับ
เอาท้องก่อน
ในทะเลทรายหิมะฝนยังตกเลยเอา
เอา โอ้มัดไปเอานายเขาพองอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วหรือนี่เอาถีบอีกแล้วแม่แต่ตีไม่หนักนะครับขาวผ่อง
อาชีพของขาวผ่องตีไม่หนักก็จริงแต่ว่าได้ยาวครับยกเข้าแหลมแหลมครับ ราวนมขั้วหัวใจ กำปั้นประหยัดไม่ได้นะครับเพชรชวนชม มีอะไรต้องสะบัดไป มีอะไรต้องเสี่ยงไปอย่าไปรอท่าสิว่ารอท่ากระโดดสิคุณสมิงขาว
เอาเสียบอีกแล้วขาวผ่องเอาเพชรชวนชม แม่นายก็ไม่ยอมเข้ามันแต่ก็ตีได้นะครับ แม่เอามีเฮมีฮามีฮามีเอาหมัดเอาเสียไปอีกเอาขาวผ่องเพชรชวนชมเอาหมัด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 ไป
ที่นี่เวทีมวยนะครับไม่ใช่มอเตอร์เวย์วิ่งทางเดียวไม่ได้ต้องมีสวนครับรู้จะทำอะไรครับเอา นำไปก่อนนำไปก่อนนะเหมือนรถไซเรนนำไปมีขี่ปาวรุษนำไป มันต้องอย่างนี้เมนูมื้อเที่ยงเอาพักก่อน
ทุกมุมมาเอา
ครับ
มาลุ้นกันต่อ3 นาทีสุดท้ายคู่2ฝ่ายแดงเพชรชวนชมน้ำเงินขาวผ่อง
โอ้ย ฟันศอกแล้วครับเสี่ยงหมัดเอาเมาแล้วครับเอากระโดดต่อย เอาแล้วครับมาแล้วล็อกไว้แน่นๆเอา เพชรชวนชมสวนเอาปักศอกปักศอก หน้ามุมละครังเอาอย่าไปยอมกันอย่าไปยอมกัน
โอ้พลิกให้เอาพลิกให้ดูแฟนมวยบอกพลิกให้ดูพลิกให้ดูนี่แหละครับศึกเจ้ามวยไทย
ยังไงเร็ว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 กองเชียร์รออยู่ อย่าทำให้ขบวนตกท่ากองเชียร์รออยู่ ซ้ายขาวผ่องโดนมาอีกแล้วเอา แม่ทรงมวยต้องดีด้วยเอาแม่โบกเป็นจราจรแล้วทีมงานช.ห้าพยัคฆ์
เอารู้อย่างเอาแม่ แกเข้าใจเตะขาหน้านิดเดียวขมำไปหน่อยเอานายแล้วอู้ไว้ก่อนอู้ไว้ก่อนนี่ขาวผ่องก็บอกแกอู้ไว้ก่อนลูกพี่เขาบอกนะไม่ใช่ผมบอกนะเอา
ตกอย่าตกครับพี่น้องชาวมวยทั้งหลายช่วยกันรักษาดูแลสุขภาพ
ตก กัดไม่ตก
อ่ะครบ5 ยกครับสวมกอดเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันแล้วครับ
นี่แหละครับรอสักครู่เดียว กรรมการบนเวทีนะครับโรจนวัฒน์สมศรี แล้วก็ข้ามไปที่ประธานสุคนทปฏิภาสน้ำเงินนะครับน้ำเงิน นี่แหละครับขาวผ่องศักดิ์พิญโยเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรชวนชมนะครับช.ห้าพยัคฆ์พักครู่เดียวก่อนครับ